สวัสดีนะครับ วันนี้ก็ต้อนรับสู่การเขียน E-mail นะครับ ก็เขียนคำต่อคำนะครับ แล้วก็ไวยากรณ์ต่อหน่วยไวยากรณ์ให้เห็นกันแบบแบ่งให้ชัดเจนนะครับ แล้วครูมีเรื่องประชาสัมพันธ์นะครับ ตอนนี้ครูมีคอร์สออนไลน์ออกมาจำหน่ายแล้วนะครับ ก็มีคอร์สทั้งการเขียน E-mail นะครับ ทั้งการเขียน essay ก็มีนะครับ คอร์ส grammar การปรับคำศัพท์ขั้นพื้นฐาน reading นะครับ มีเยอะไปหมดเลยนะครับ หากใครสนใจก็ติดต่อผ่าน Line ID ตรงนี้ได้นะครับ ของครูก็ ราคาเบานะครับ สามารถเข้าถึงได้ทุกๆคนนะครับ แล้วก็ลงเพียงครั้งเดียวนะครับ ก็เรียนไปตลอดชีวิตเลย ไม่ต้องมาเสียตังค์เพิ่มเติมอะไรอีกแล้วนะครับ แล้วก็ มีบริการนะครับ ปรึกษาไม่มีจำกัดจำนวนครั้งเราจะช่วยดูงานดูอะไรให้อย่างนี้ให้ด้วยนะครับ หากใครสนใจกับบริการเหล่านี้นะครับ ก็สามารถจะติดต่อผ่าน Line ID ของครูมาได้นะครับ ตรงนี้ครับ
อันนี้เกริ่นนำก่อนนะครับ ดูที่ว่าจะมีวิธีการเขียนอย่างไร เราจะไปกันช้าๆเนาะ เพราะข้อนี้ก็ถือว่าถ้าคู่ไม่มีพื้นฐานลำบากหน่อย นะครับ อย่างเช่น เราพูดว่าเรานะครับ ได้พูดนะครับ ได้พูดคุย กันนะครับ เช้าวันนี้เอาตัวนี้ก่อนเนาะนะครับ ทีนี้เราต้องเข้าใจว่ากริยาในภาษาอังกฤษเนี่ยมันมีทั้งหมดอยู่ 3 ช่องนะครับ อย่างเช่นตรงนี้พูดก่อนเราก็ต้องไปพลิกตารางกริยา 3 ช่องก่อนนะครับ พอพลิกปุ๊บเนี่ย มีอย่างนี้เห็นไหมถ้ามีเราจะไปแต่งเองไม่ได้นะครับ จะต้องลอกตามเขา speak spoke spoken ถ้าใช้ช่องที่ 1 กริยาทุกตัวนี้8ต้องเข้าใจว่ามันผันรูปได้หมดนะครับ อย่างเช่น speak และ play คำนี้สมมติที่ต่างเราไปเปิดในกริยา 3 ช่องมีไหมไม่มีคำใดที่ไม่มีในตารางกริยา 3 ช่องเนี่ยนะครับช่อง 2 กับ 3 ให้ไปหาซื้อหรือดาวน์โหลด ซึ่งกริยาทุกตัวต้องผันกริยา 3 ช่องได้ทั้งหมดในการเขียน E-mail เราจะต้องศึกษาหรือเรียนรู้ในด้านนี้ก่อนนะครับเป็นเบื้องต้น ก็จะมีหน่วยไวยากรณ์ที่ใช้ของมันอยู่ไม่ค่อยกี่หน่วยหรอกนะครับ speak spoke spoken นะครับแล้วก็ play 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 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ พอได้อย่างนี้ปุ๊บคำใดเนี่ยคำว่าพูดคุยมีไหมมีนี่ไงพูดเป็นประจำช่อง2เขาพูดไปแล้วมันจะเติมแล้วในภาษาไทย พูดอันนี้คือเล่นฟุตบอลเป็นประจำเล่นไปแล้วเมื่อวานอันที่3เนี่ยเช่นเล่นมา10ชั่วโมงอันที่3เนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับการกินระยะเวลาเช่นเล่นมา10ชั่วโมงเล่นมา2ชั่วโมงต่างพูดมา10ปีและพูดบ่อยเหลือเกินและอะไรประมาณนี้นะครับเบื้องต้นเราก็จะดูอย่างนี้ก่อนนะครับนี่ก็เป็นคอร์ส E-mail นะครับ speak spoke spoken แล้วก็ค่อยๆเขียนกันไปนะครับเราต้องเผื่อคนที่เขาพื้นฐานไม่ดีเราเนี่ยเป็นตัวแทนของเราทั้งหมดคือ we พูดคุยไปเลยแน่นอนเราต้องพูดคุยไปแล้วในภาษา E-mail เนาะ we spoke เช้าวันนี้นะครับวันนี้นี้เนี่ยเช้าวันนี้นี้เนี่ยมันก็ต้องขึ้นก่อนแล้วลงมันก็จะเป็นคำว่า this morning นะครับอย่างนี้ เราได้พูดคุยกันเช้าวันนี้ นะครับ อันนี้ก็เป็นเบื้องต้นตัวนี้ก่อนจริงมันต่อกันเลยนะแต่ครูจะแยกเพราะว่าเดี๋ยวคนไม่รู้เรื่องยินดีที่ได้รับทราบว่าปัญหาของคุณได้รับการแก้ไขนะครับ ยินดี <coughs> ยินดีนะครับที่ได้รับทราบนะครับ รับทราบว่าปัญหา ของคุณเนี่ยนะครับ ได้รับ <coughs> การแก้ไขอันนี้เป็นเวิร์กที่2นะครับ ไอ้ตรงนี้เป็นเวิร์กที่2อ่ะขอแยกมาทีละเวิร์กก่อนเดี๋ยวไม่เข้าใจเนาะไปช้าๆนะครับไม่ต้องรีบร้อนนะครับ นะครับอันนี้ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ อันนี้เป็นเวิร์กที่1เนาะ จบแค่ตรงนี้นะ อันนี้เป็นเวิร์กที่2นะคือตรงนี้มาเลย นะครับพอเข้าใจแล้วเนาะนะครับ ยินดีปกติเวลาเราใช้ยินดีขึ้นเนี่ยนะครับใช้กริยาขึ้นไปเลยคือคำว่า glad อันนี้แทนด้วยวงที่1แทนด้วยวงที่2จริงๆมันเขียนต่อกันนี้นะ ยินดีนะครับยินดีที่ได้ทราบว่านะครับยินดีที่ได้ทราบในภาษาของบางที เนี่ย to note ยินดีที่ได้ทราบว่านี่เลย นะครับ ไอ้ตรงนี้ก็คือยินดีที่จะโน้ตบันทึกจดบันทึกในภาษาอีเมลก็แปลว่ายินดีที่ได้รับทราบว่า note that หลัง that มีคุณสมบัติคือต้องต่อด้วย ประโยค นะครับคือมีประธานมีอะไรเงี้ย ปัญหาของคุณขึ้นก่อนแล้วค่อยเอาปัญหาลงฉะนั้นของคุณก็ใช้คำว่า your problem อย่างเงี้ยนะ นะครับ อันนี้ก็คือปัญหาของคุณครับ your problem your มาจากคำว่าอะไรประธาน you เจ้าของก็คือ your โทษที you ไม่มีตัว r นะครับ your ของคุณกรรมก็คือ you อย่างนี้นะแสดงว่า glad to know that your problem ปัญหาของคุณได้รับการแก้ไขแต่นี้มาถึงปัญหาและอุปสรรคตรงนี้คุณลบแล้วนะครับ แต่นี้มาต้องเข้าใจในการเขียนอีเมลนิดหนึ่งนะครับว่าปกติแล้วเนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยแก้ไขปัญหามันจะคือ solve คำนี้ ทีนี้อังกฤษถ้ามันมีคำว่าถูก คำว่าโดน นะครับ หรือได้รับ มันต้องใช้กริยาช่องที่3นะครับแสดงว่าปัญหาของคุณได้รับการแก้ไขนะครับ ก็เอาปัญหาของคุณก่อนนะครับปัญหาคุณขึ้นข้างหน้าก่อน นะครับปัญหาคุณได้รับการแก้ไขจำไม่ดีอันนี้จะสูตรใช้เหมือนกันถูกโดนได้รับปัญหาของคุณก็คือ your problem มีกี่ปัญหามีปัญหาเดียว ได้รับการแก้ไขเนี่ยนะครับมันจะใช้สูตรก็คือ is หรือ am หรือ are และบวกช่องที่3มันจะแปลว่าถูกโดนได้รับนะครับซึ่ง is am are ต้องใช้แล้วแต่ประธานแต่เนื่องจาก your problem ปัญหาในมีอันเดียวจึงเป็น your problem is นะครับตอนนี้ช่อง3 solve S O L V E ไปเปิดในตารางกริยา3ช่องมีไหมไม่มีช่อง2และ3จึงจะต้องเติม ed เนี่ยนะครับ ฉะนั้น is am are บวกช่อง3ก็จึงเป็นคำว่า solve นี่ไง ปัญหาของคุณถูกแก้ไข มันจะใช้ is am are บวกช่องที่3พอเข้าใจไหมเราไปช้าๆเราจะไม่รีบร้อนนะครับเราจะไม่รีบร้อน นะครับเพราะว่ามันก็อาจจะมีบางคนที่เขาไม่เข้าใจนะครับเราก็จะต้องไปช้าๆไม่ต้องรีบร้อนนะครับ ปัญหาของคุณได้รับการแก้ไข นะครับ จึงเป็นคำว่า your problem is solved ได้รับการแก้ไข นี่ ปัญหาคุณได้รับการแก้ไขแล้วก็บางทีก็จะเป็น และ ed งี้ก็ได้นะครับความหมายตรงนี้นะครับ is solved ได้รับการแก้ไขแล้วนะครับ ตรงนี้เวิร์งตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ เป็นเวิร์งที่3เนี่ย คุณลบก่อนเนาะค่อยๆไปช้าๆนะครับไม่ต้องรีบ เพราะว่าพวกการสไตล์การเขียนนี่จะมีความยากอยู่ในตัวเองแบบชนิดมโหฬารนะครับ เวิร์งที่3ถ้าคุณนะครับถ้า คุณเดี๋ยวคุณลบข้างบนก่อนนะครับเพราะว่า จะได้เห็นกันง่ายๆนะครับเวิร์งที่1ที่เราไปแล้วไปกรอกลับดูได้นะครับไปกรอกลับดูได้เลยนะครับ เราได้พูดคุยกันเช้าวันนี้นะครับ1ยินดีที่ได้รับทราบว่าปัญหาของคุณได้รับการแก้ไขแล้วเป็น2นะครับ อันนี้เป็น1 2ตอนนี้ถ้า คุณ ต้องการ นะครับ การช่วยเหลือ แล้วก็มาที่คำว่าเพิ่มเติมนะครับ เพิ่มเติมได้โปรด ได้โปรด ติดต่อฉัน มาได้ตัวนี้ก็ไม่ต้องซีเรียสหรอกนะครับ ตรงนี้มันไม่มีอาจจะนี้เรามาดูทีละตัว ถ้าก็คือ if ถ้า นะตรงเลยนะครับ ถ้าคุณอยู่นะครับ ต้องการก็คือ require require เนี่ยในภาษาของอีเมลใช้บ่อยมากแปลว่าต้องการ require คือร้องขอหรือต้องการนะครับ การช่วยเหลือเพิ่มเติมตัวนี้อาจจะต้องยากนิดนึงเนาะการช่วยเหลือเพิ่มเติมนะครับช่วยเหลือความต้องการเพิ่มเติมมันจะใช้อย่างนี้ any จำไว้นะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายนะ any further แล้วก็ assistance นี่เลย นี่แหละ อันนี้ก็คือถ้าคุณ if you require ต้องการการช่วยเหลือการช่วยเหลือตัวนี้ขอโทษนะครับ การช่วยเหลือเพิ่มเติมใดๆนี่เลย if you require any further assistance ทีนี้ assistance เนี่ยมันจะมีอยู่ 2 แบบที่ลงท้ายด้วย ance นะครับ อย่างเช่นคำว่าอะไรดีอ่ะอย่างเช่น the assistant ถ้าเขียนอย่างนี้นะ the assistant manager อันนี้จะแปลว่า ผู้จัดการ แต่คำนี้ถ้าลงท้ายแท่นแบบนี้มันจะขยายคนสัตว์สิ่งของสถานที่จำไว้ให้ดีนะครับ อย่างเช่น the assistant manager แปลว่าผู้จัดการนะครับ ที่มีลักษณะผู้ช่วยก็คือผู้ช่วยผู้จัดการเนี่ยขยายคนสัตว์สิ่งของสถานที่นะครับ แต่ถ้า assistant ตัวนี้นะครับลงท้าย ance เป็นคำนามอ่ะมันจะทำหน้าที่เป็นได้ทั้งประธานและกรรมยกตัวอย่างเช่นนะครับ อันนี้ require แปลว่าต้องการ ต้องการความช่วยเหลือตัวนี้ถือเป็นกรรม เพราะมันถูกต้องการลงท้ายด้วย ance อย่างเช่นประธานก็คือ my assistant ประธานคืออยู่ข้างหน้าสุดอะพูดกันตรงๆ ไม่ต้องวุ่นวายกว่านี้แล้วนะครับ my assistant is here นะครับ การช่วยเหลือฉันอยู่ที่นี่สมมติเราแค่ยกตัวอย่างนะ เนี่ยอยู่ในตำแหน่งของประธานลงท้าย anc และฐานของกรรมจะอยู่ในตำแหน่งอื่นไม่ได้เลยนะครับ ถือว่าผิดหมดเลยนะครับ further assistance นะครับ อธิบายไปช้าๆนะครับ เพราะมันค่อนข้างเข้าใจยากนะ ฉะนั้นต้องการนะครับ นะครับ ต้องการความช่วยเหลือ นะครับ เขาต้องการเนี่ย require ต้องการความช่วยเหลือเพิ่มเติมใด ๆ อันนี้มันเป็น pattern ของการเขียนอีเมลนะครับ จึงเป็น if you require any further assistance นะครับ ต้องการความช่วยเหลือใด ๆ นะครับ ต้องการการช่วยเหลือเพิ่มเติมนั่นแหละ อันนี้ก็เพิ่มเติมก็ได้ หรือขยายกว้างนะ ได้โปรดติดต่อมาหาฉันนะครับ ปั๊บคอมมาก็ได้นะครับ เพื่อให้ใจความมันแยกออกจากกันนะครับ พอตรงนี้เขามีประธานมีกริยามีกรรมแล้วเราก็ต้องแยกนะครับ เขาบอกว่าได้โปรดก็ตรงตามเขาเลยนะครับ ก็คือ please นะครับ ได้โปรดติดต่อตัวนี้ภาษาอีเมลจำให้ดีนะครับ เขาจะใช้คำนี้ please feel free to อันนี้จำไว้นะครับ ก็แปลว่าได้โปรดที่จะรู้สึกอิสระที่จะมันอาจจะดูแปลกในภาษาไทย แต่ภาษาอังกฤษมันนิยมใช้ก็คือ please feel free to นะครับ ได้โปรดรู้สึกอย่าเกรงใจนั่นแหละ รู้สึก สะดวกสบายที่จะนะครับ ติดต่อฉันเนี่ยเขาจะนิยมใช้ please feel free to contact กริยาต้องการกรรม เพราะว่าฉันถูกติดต่อ contact me ปกติตัวนี้มันเป็นกรรมก็คือ I เป็นประธานเนาะนะครับคำความเป็นเจ้าของคือ my กรรมคือ me จะเป็นในลักษณะแบบนี้แบบนี้นะครับ อันนี้ก็จบเกริ่นนำแล้วเป็นที่เรียบร้อย